มาพูดคุยกับคุณหนูดีกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าเรามาพูดคุยถึงเรื่องของกระแสนะคะที่อ่าเป็นสิ่งที่ฮือฮาจากสหรัฐอเมริกาและตอนนี้คือขยายแผ่วงกว้างเกี่ยวกับเรื่องของสีผิวเชื้อชาตินะคะไม่ใช่แค่อเมริกาที่เดียวหลายๆประเทศในยุโรปเนี่ยเขาก็รู้สึกเหมือนกันว่าเออมีการปฏิบัติไม่เท่าเทียมอะไรเยอะแยะมากมายจนเป็นที่มาของการแบบว่า ยกเลิกเถอะการที่จะสมัยก่อนจะมียี่ห้อต่างๆปูเป้จำได้อย่างยาสีฟันบ้านเราสมัยก่อนมียี่ห้อดากี้เนาะแล้วก็ดิฉันก็งงว่าเอ๊ะทำไมเขาเปลี่ยนชื่อมาเป็นดาลี่ก็เลยไปอ่านประวัติก็เลยแบบว่าอ๋อเขาบอกว่าถ้าเป็นดากี้คือแบบและหน้าโลโก้เป็นคนผิวดำใช่ไหมเขาก็มองว่ามันเป็นการเหยียดผิวแต่ทีนี้เนี่ยพอเรื่องของความสวยความงามมันก็จะมีคำถามว่าอ่ะแบบไหนที่เขาเรียกว่าสวยเพราะว่าถ้าเราไปในแถบยุโรปหรือฝั่งอเมริกาจะไม่ค่อยเห็นเลยนะคะว่าอ่ะใช้คำโฆษณาสิ่งนี้จะทำให้แบบ bright ขึ้น whitening นู่นนี่นั่นไม่มีส่วนมากก็จะบอกว่าผิวดูสุขภาพดีอ่ารอยด่างดำจางลงแต่จะไม่ได้บอกว่า whitening เหมือนประเทศในฝั่งเอเชียสักเท่าไหร่ซึ่งพอมันมีกระแสอ่า Black Lives Matter แล้วมันก็ลุกลามไปถึงเรื่องของแบบเอ๊ะทำไมล่ะการที่มองว่าคนที่มีผิวที่ขาวกว่ามีอภิสิทธิ์มากกว่าก็มองย้อนมาในบ้านเราเพราะว่าล่าสุดนี้บริษัทเครื่องสำอางยักษ์ใหญ่อย่าง L'Oreal ก็ประกาศแล้วว่าอ่ะเดี๋ยวจะจะจะแก้ไขในเรื่องของการที่ให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยไม่ไปโฟกัสเกี่ยวกับคำว่า whitening จนเกินไปแต่คุณหนูดีบ้านเราเนี่ยตอนพวกเราเด็กๆแต่ก่อนไม่มีนะคะครีมเพิ่มความขาวใสวิ้งกระจ่างไม่มีพอยุคตอนปูเป้เป็นวัยรุ่นจำได้ว่ามีโฆษณาออกมาเกี่ยวกับเรื่องของการที่ทาแล้วนางก็มีภาพเนาะหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วก็ขาวจากคนผิวสีแทนเป็นขาววอกไปเลยโอ้โหหลายๆคน อยากจะใช้เพราะในเมืองไทยก็ต้องยอมรับว่าคนที่มีผิวที่ขาวมักจะได้รับการชื่นชมกว่าคนที่มีผิวคล้ำ
ใช่ใช่เนี่ยคุณผู้ฟังคือหนูดีจำได้ว่าตอนเด็กๆคือแบบเด็กมากๆเด็กแบบไม่พ้นสิบขวบอะค่ะจำได้ว่าพี่เลี้ยงเราเอ่อชอบใช้ครีมยี่ห้อหนึ่งมันจะมีชื่อเหมือนแบบเป็นเทพองค์หนึ่ง
อ่านึกออกทาแล้วแบบจะวอกมาก
วอกมากแล้วก็แบบคือด้วยความเด็กอะเราไม่เข้าใจว่าทำไมพี่เลี้ยงเราต้องทานคือหน้าเขาจะวอกจริงๆแล้วก็แบบคือไม่ได้วอกแบบในมุมที่ไม่ดีหรืออะไรนะคะเพียงแต่ว่าด้วยความเป็นเด็กเราไม่เก็ตจริงๆว่าก็ก็ตัวเขาสีนี้แต่หน้าเขาเป็นคนละสีแล้วด้วยความที่เป็นพี่เลี้ยงที่เราอยู่กันใกล้ชิดเราจะเห็นหน้าพี่เขาใกล้มากแล้วหลังจากนั้นมันก็จะมีประเด็นขึ้นมาว่าเอ๊ะหรือว่าครีมนี้มันไม่ดีกับผิวแล้วเราก็จะห่วงพี่เลี้ยงเราพอเริ่มโตอ่านหนังสือออกอะไรเงี้ยแบบเออจริงๆเขาไม่ควรใช้หรือเปล่าประมาณนี้แต่เราก็ไม่ได้พูดอะไรด้วยความแบบ ก็เรื่องส่วนตัวเราไม่จะรู้ไปบอกไปพี่เลี้ยงยังไงเขาเป็นผู้ใหญ่กว่าเรา เสร็จแล้วเนี่ย พอโตขึ้นก็เข้ายุคเลย คือยุคตอนหนูดีเป็นวัยรุ่นก็คือเนี่ยแหละ จะเริ่มมี whitening แต่ไม่เยอะนะคะ มีแบบเออการโฆษณาว่าผิวขาว แต่เราจะรู้ว่าตอนเราถึงแม้โฆษณามันไม่ได้ตุ้มต้ามเหมือนทุกวันนี้เรื่องของผิวขาว whitening เนี่ย แต่เราจะรู้ว่าตอนเราอยู่มัธยมเนี่ย คนที่ผิวขาวจะได้รับคำชมมากกว่า ว่าหล่อว่าสวยว่าดูดี แล้วคนที่ผิวสีคล้ำจะโดนล้อ อันเนี้ยเห็นแล้วซึ่งมันก็เลยเหมือนเป็นมุมที่เราถึงหนูดีเป็นลูกครึ่งไทยอเมริกันเนี่ย
อืม
แต่เราก็จะแบบอยู่เมืองไทยเยอะกว่า ก็แบบอ๋อ ก็คือผิวขาวเราก็ได้รับคำชมว่าผิวเราขาวสวยจังเลยเพราะเราเป็นลูกครึ่ง แต่เราก็ไม่ได้อะไร เพราะว่าเราเป็นคนชอบคนผิวสีคล้ำ โดยส่วนตัวชอบ
ค่ะ
ดูคนผิวสีคล้ำ จนตอนอายุประมาณ สิบแปด สิบเก้า หนูดีไปเรียนที่อเมริกานั่นแหละ กลับไปอยู่ประเทศคุณพ่อเนี่ย ก็เพิ่งรู้ว่าผิวแทนเป็นผิวที่คนชื่นชม ดิฉันแบบงงมากคือปรับสมองไม่ทันจริงๆ คุณผู้ฟังคุณปูเป้ว่ามันมีตู้อบให้ผิวแทน มีตู้อบเสมือนว่าตากแดด
อืม
มาก แล้วก็เกิดความขัดแย้งในหัวเยอะมาก คือเป็นช่วงที่ขัดแย้งมากว่า
ค่ะ
ผิวอะไรคือสวย
อืม
ดีอะไรคือผิวที่คนชอบ ฉันอยู่เมืองไทยคือขาวแล้วคนชม แต่มาอยู่อเมริกาไม่เคยมีใครชมผิวดีเลย ไม่มี แล้วพอเราแบบว่าอยากแบบเหมือนอยากหลบแดด
ค่ะ
ไทยต้องหลบแดด
อืม
เพื่อนฝรั่งหนาวหนาวนางต้องนั่งกินกลางแดด แล้วเราเป็นคนไทยเราบอกฉันไม่อยากออกแดดไม่เอาเพื่อนฝรั่งก็แบบเธอบ้าหรือเปล่ามาออกแดดเดี๋ยวนี้เลย
อืม
แดดเดี๋ยวนี้แบบไม่อะไรเงี้ย รู้สึกตัวเองเป็นคนนอกรีตมากตอนนั้นทำตัวไม่ถูก แต่แค่จะบอกคุณผู้ฟังแต่ตอนนี้คือคนแบบเดินทางเยอะขึ้นเรารู้แล้วว่าโอ้สาวผิวแทนสาวผิวสีน้ำผึ้งนี่คืออยู่เมืองนอกคือดูดีแบบ แล้วก็ในอเมริกาเนาะยุคนั้นแบบฮามาก คือถ้าไปอบตู้ผิวแทนไม่มีเวลาไปอบเนี่ยเขามีสเปรย์เลยอะคือเหมือนเป็นแบบพ่นสเปรย์ให้ผิวสีแทนหนูที่แบบ
อืม
งงมากค่ะคุณผู้ฟัง
ค่ะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยคือก็อย่างที่บอกว่าแต่ละภูมิภาคเขาก็จะมีเขาเรียกเหมือนกับภาพที่แสดงถึงความงามใช่ไหมคะ อย่างนางแบบอ่าจำได้ซูเปอร์โมเดลจิเซบุนเช่นเนี่ยเธอโอ้โหได้รับการยกย่องว่ารูปร่างดีเสียขึ้นปกนิตยสารชั้นนำพอไปแอฟริกาคนแอฟริกามองว่าเธอไม่สวยเขาบอกว่าเธอดูผอมขี้โรคเกินไปอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นอ่าจะมีลูกหรือว่าเป็นเหมือนกับผู้หญิงที่ดีได้เพราะว่าสุขภาพดูแบบรูปร่างผอมแห้งกระหร่องมันต้องสะโพกไผๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็มองย้อนกลับมาว่าเออเนาะในเรื่องของความงามความชื่นชอบเนี่ยมันก็เป็นแล้วแต่ความ สเปคแต่ละคนจริงๆ ฉะนั้นการที่มีสินค้าหรือผลิตภัณฑ์นะคะ ที่อาจจะจูงใจคนส่วนใหญ่ในภูมิภาคนั้นๆ ตามความชอบเนี่ย ถามว่ามันผิดหรือไม่หรือว่าทำให้คนที่มีผิวสีอีกสีหนึ่งเขาด้อยค่าหรือเปล่าก็ต้องมาดูกัน แต่ปูเป้จำได้ว่าส่วนมากโฆษณาที่เคยได้ดูมา ยิ่งในสมัยแรกๆที่ครีมทำให้ผิวขาวขึ้นเขาออกโฆษณามา ดิฉันมีไม่ชอบใจหลายตัวมาก เช่น ผิวคล้ำเนี่ยเป็นโสด แต่พอเพื่อนแนะนำครีมตัวนี้ทาไปตอนจบโฆษณาคนนั้นได้แต่งงา น
Oh my god!
นะคะหรือว่าอาจจะไปสัมภาษณ์งานแล้วก็ไม่ได้โดนเลือกเพราะว่าเธอผิวคล้ำกว่า มันเป็นสิ่งที่เหมือนกับจะล้างสมองผู้ชมก็ว่าได้ เพราะว่าเอาเราเติบโตมาเราเห็นแต่โฆษณาแบบนี้ มันก็ทำให้คนเชื่อว่างั้นเราต้องขาวขึ้นสิ เราจะจะได้ประสบความสำเร็จในชีวิต ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผิดมาก
ใช่ คืออันนี้ในในมุมของหนูดีนะคะ คือคนที่อยากขาวคือไม่ผิด คนที่อยากผิวแทนก็คือไม่ผิด เพราะว่าเราเห็นในสองประเทศอะมันก็เหมือนกับมันเป็นรสนิยม แต่การที่จะโฆษณาว่าขาวดีกว่าแทน หรือแทนดีกว่าขาวอะหนูดีว่าไอ้ตรงเนี้ยในมุมของดีคนเดียวนะ อันนี้คือผิด เพราะมันเป็นการชี้นำให้มีการเหยียดกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ
กลุ่มอื่นๆ ที่คุณไม่ได้จะไม่ได้อยู่ในไลน์ของการขายสินค้าของคุณ
อืม
ว่าไม่โอเค เพราะอย่างตัวหนูดีดีมองอย่างตัวเราอะเป็นลูกครึ่งที่ผิวขาว
ค่ะ
แต่เราก็มีเพื่อนที่เป็นคนผิวดำเลย
ค่ะ อืม
คนที่เป็นผิวสีแทนเนี่ย คืออย่างเราถ้าเป็นคนผิวออกมาทางขาว แต่ดิฉันน่ะขาวเขียวนะ
ค่ะ
มันก็ไม่ได้ขาวอมชมพูนะคุณ เพราะถ้าหนูดีไปใช้แบบ ทุกคนคือเฉดความเขาเรียกว่า undertone เนาะสิ่งที่มันอยู่ใต้สีผิวเราอะ
ค่ะ
อย่างอย่างคืออย่างโอเค ถ้าขาวอย่างถ้าในรสนิยมของบางประเทศเนี่ย ขาวก็ต้องขาวอมชมพู ซึ่งดิฉันอะเป็นขาวอมเขียว คือ undertone ดิฉันนะเส้นเลือดดิฉันนะมันเห็นค่อนข้างชัดว่ามันเป็นสีเขียว เพราะฉะนั้นถ้าไปใช้อะไรที่มันเป็นการตกแต่งแบบพูดง่ายๆเลยคือลิปสติกสีแดงเนี่ย มันจะเห็นชัดเลยว่าหนูดีไม่สามารถใช้ลิปสติกสีแดงของคนที่ขาวอมชมพูได้ เพราะใช้นั้นคือดิฉันดับเลย ดิฉันก็ต้องเลือกสีแดงของคนที่ขาวอมเขียวคือ undertone เขียว คือมันลึกซึ้งและละเอียดอ่อนมากนะทุกๆคน เพราะ
อืม
ว่าการที่บอกว่าขาวแล้วดีกว่าโดยไม่อธิบายหรือไม่อะไรเลย หนึ่งคือไม่ได้แล้ว ยุคนี้คือไม่ได้นะคะ คุณการเหยียดเกิดขึ้นมันไม่เป็นที่ยอมรับแล้วเนาะ
ค่ะ อืม
ที่ยังทำโฆษณาแบบนี้ก็ให้รู้ไว้ว่าสังคมส่วนใหญ่หรือไม่ใช่ไม่ใช่สังคมบางกลุ่มละกันอย่างเช่นคนแบบหนูดี ไม่ยอมรับ
ค่ะ
เพราะว่ามันจะมีแบบโฆษณาบางบางยุคนะบางตัวดิฉันก็ไปเห็นนะคือแบบแบบชี้นำเลยว่าขาวอมชมพูดีกว่า ดิฉันก็ขาวแต่ดิฉันไม่อมชมพูอย่างนี้ดิฉันก็คือแย่ใช่ไหมอะไรประมาณเนี้ย
อืม
แล้วคนที่ขาวอะค่ะ ไปใช้สกินแคร์ของคนผิวแทนคือลำบากมาก
ค่ะ
จะไปบังคับตัวเองให้ผิวกลายเป็นแทน อย่างหนูดีอยู่อเมริกาคือดิฉันคือแบบเหมือนแบบว่าแบบเกรดบีอะไรประมาณนี้ เพราะเขาไม่ชอบกัน
อืม
แทน
ค่ะ
แล้วหนูดีก็รู้สึกว่า อ้าว งั้นถ้าฉันไปอยู่ในประเทศที่แบบต้องแทนอย่างเงี้ย ดิฉันต้องไปเข้าเครื่องอบ เหมือนเตาอบไฟฟ้าที่เป็นเตาอบแดดไหมอ่ะ เราก็กลัวว่าจะเป็นมะเร็งผิวหนัง
อืม
ต้องไปอาบแดดอะไรไม่กล้าไง เพราะกลัวเป็นมะเร็งผิวหนัง เพราะเม็ดสีเราไม่เยอะ
ค่ะ
เท่ากับคนที่เขาคล้ำมาแต่แต่อ้อนแต่ออกอย่างเงี้ย
อืม
คือหนูดีคิดว่าจะชี้นำในทางไหนในมุมดิฉัน คือไม่ดีหมดเลย คนที่เขาตั้งต้นมาขาวก็ควรมีอะไรที่ให้เขาอะขาวแบบไม่เสี่ยงมะเร็งผิวหนัง
ค่ะ
ส่วนคนที่แทนก็ให้เขาได้แทนแบบไม่ต้องมาฟอกสีให้ขาว เพราะมันอันตรายอย่างเงี้ยคุณ
อืม
เออ
ค่ะ คือถามว่าผลิตภัณฑ์ที่ออกมาแล้วบอกว่าทำให้ขาวขึ้น มันจะทำให้เรารู้สึกเป็นอย่างไรบ้าง ปูเป้คิดว่าเราเป็นผู้บริโภคเรามีสิทธิ์เลือก ซึ่งการที่คุณอยากจะมีผิวที่สว่างกระจ่างใสขึ้นไม่ผิดค่ะ เพราะว่าคุณมีความชื่นชอบแบบนั้น แต่ก็อย่าลืมว่าการที่ผู้ที่เป็นคนคิดคำประเภท copyright หรือว่า ครีเอทีฟ ที่จะนำเสนอโฆษณาออกมาในแนวทางที่เหมือนโฆษณาโฆษณาสมัยก่อนที่ดิฉันได้ดูแล้วดิฉันรับรู้ว่ามันคือการเหยียดอย่างชัดเจน ไม่น่าเชื่อเลยทำไมทำแบบนี้ หรือว่าเอาผู้หญิงนางแบบที่ขาวอยู่แล้ว แต่ไปทำเป็นแบบสีแทนๆ แล้วก็ผ่านไปไม่กี่สัปดาห์แล้วขาวเวอร์ มันก็ไม่จริงกับการใช้ product นั้น โอ้โห ตอนนั้นทุ่มเทซื้อเงิน อ่า จ่ายเงินไปซื้อ เอ้าไม่เห็นจะขาวขึ้นอะไรเลย แต่ถ้าเพิ่งจุดด่างดำอันนี้ดิฉันเข้าใจ เพราะทุกคนก็รู้สึกว่ามัน มันค่อนข้างน่าเกลียด สมมติมี อ่า ฝ้ามีกระแดดอะไรเงี้ย พอเข้าใจ แต่ถ้าเกิดว่าจะทำให้ทุกคนคิดว่า โอ้โห ขาวไปเลย ชีวิตจะได้รุ่งเรือง อันนี้คิดว่ามันไม่ใช่แล้วล่ะ เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อค่ะ กลับมาคุยกันต่อนะคะ คุณหนูดี ขณะที่เราพูดคุยกันเนี่ย พี่เกดธัญมัยนะคะ ที่มาจัดรายการกับเราทุกวันจันทร์ พี่เกดก็ฟังด้วย แล้วพี่เกดก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวส่งโฆษณามาให้ดู ซึ่งเป็นโฆษณาเมื่อสองปีที่แล้วนะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์เหมือนวิตามินอาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ย แต่มันมีคำที่เขียนว่าแค่ขาวก็ชนะ แล้วในโฆษณาก็จะเป็น อ่า นางแบบนักแสดงชื่อดังอะนะคะ เอ่อ ทาตัวสีดำด้วย แล้วก็พอเหมือนแบบดื่มดื่ม เอ้ย ไม่ใช่ดื่มสิ ได้ ได้รับประทานอาหารเสริมนี้แล้วก็แบบผิววิ้งอะไรแบบเนี้ย ซึ่งตอนนั้นก็มีประเด็นดราม่าอย่างรุนแรงว่าโอ้โหเหยียดสีผิวมาก ทำไมหรอ แค่ขาวก็ชนะหมายความว่าอย่างไร ทำไมคนผิวสีอื่นมันไม่มีดีเลยหรือไง ซึ่งตอนนั้นก็ถือว่าเออเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นใน ในยุคนู้นนะ เพราะว่าเราจะเห็นการเหยียดเหยียดอะไรแบบนี้มานานแล้ว แต่เพิ่งจะเริ่มมีคนรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมเอาซะเลย ที่จะมาเล่นประเด็นแค่ว่าแค่ขาวก็ชนะทุกสิ่ง
เอออันนั้นเป็นเป็นอันที่หนูก็เห็นเหมือนกันเพราะปกติเราไม่ค่อยได้ดูโทรทัศน์ยุคนั้นเหมือนมันต้องดูทีวีนิดนึงเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าโซเชียลยังไม่ได้แบบเราไม่ได้เล่นโซเชียลเยอะขนาดนั้น
อืม
ฉะนั้นเนี่ยหนูดีก็เลยไม่ได้เห็นแต่ว่าได้ไม่ได้เห็นโฆษณาในทีวีแต่ว่าได้เห็นตอนเป็นข่าว
ค่ะ อา
แล้วก็แบบคือตกใจมากว่าแบบฮะเพราะว่าเราคือหนูดีเคยถ่ายโฆษณาไงเราก็จะรู้ว่าในการที่โฆษณาแต่ละชิ้นจะออกมาเนี่ย
อืม
ต้องมีผู้อนุมัติหลายฝ่ายนะคะ
ค่ะ
มัดแบบชนิดที่เรียกว่าดูแบบวิเคราะห์เป็นรายคำเลยว่าจะมีการชี้นำไปในทางไหนหรือเปล่าให้แบบเอ่อผู้ชมจำนวนมากเนี่ยมีความเข้าใจที่ผิดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็เลยก็เลยงงมากว่ามันผ่านทุกขั้นตอนแล้วจนออกสู่สายตาประชาชนมาได้ยังไงไม่มีใครตกใจเลยเหรอในกระบวนการนั้นประมาณค่ะก็อึ้งอยู่ว่าโอ้โหแต่แต่ก็ตกใจนะคะคือเรานึกถึงอย่างเราอ่ะเป็นหนูดีอ่ะเป็นคนที่ผิวออกมาทางขาวแล้วนึกถึงใจตัวเองตอนไปอยู่อเมริกาแล้วแบบเอออ๋อทุกคนก็คือแทนแทนแทนผิวแทนผิวแทนประมาณนี้ค่ะแล้วมันมันเท่คือคนขาวก็อยากจะแทนแล้วเราก็รู้สึกว่าทำตัวไม่ถูกอ่ะเราทำตัวไม่ถูกจริงๆแบบสรุปว่าอะไรคือสวยไม่สวยแล้วก็ในที่สุดได้ข้อสรุปกับตัวเองตอนนั้นก็คือด้วยความเราเป็นวัยรุ่นด้วยเนาะเราก็เหมือนค้นหาแบบ
อืม
<laughs> ค้นหาตัวเองว่าสรุปคือขาวหรือแทนหรืออะไรไม่เข้าใจแล้วก็เลยได้อ่านก็ไปอ่านหนังสือนู่นนี่นั่นแล้วก็จำได้ว่าหนูดีอ่ะไปอ่านหนังสือเอ่อเป็นนานแล้วนะคะเหมือนเป็นแบบเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์เป็นผู้ชายคนหนึ่งเป็นผู้ชายเหมือนแบบผู้ชายแบบเป็นเพศสภาพที่แบบเอ่อไม่ชายแท้อย่างเงี้ยค่ะแต่ชอบเขามากเพราะว่าเขาอะเขียนหนังสือออกมาแล้วพูดถึงว่าความงามที่มันคลาสสิกประมาณเนี้ยแล้วเขาก็พูดถึงว่าโอเคนะเราควรจะแต่งตัวยังไงหรือเลือกอะไรที่มันคลาสสิกที่มันอยู่ยาวๆแล้วเขาพูดถึงมีบทหนึ่งจำได้แม่นเลยว่ามันตอบคำถามในใจหนูดีมากคือเขาพูดว่าอะไรเอ่ยที่สวยในทุกวัฒนธรรมเลยอะไรที่ถือว่าดูดีในทุกวัฒนธรรมเลยแล้วเขาพูดมาข้อแรกเลยคือบอกว่าความสะอาดเขาบอกความสะอาดเนี่ยไม่มีใครแย้งได้เลยว่าดูไม่ดีเพราะฉะนั้นถ้าผู้หญิงอยากจะดูดีคุณต้องสะอาดอาบน้ำ <laughs> เวลาอยู่เมืองนอกคนไม่ได้อาบน้ำทุกวันเนาะ
อือฮึ
เรื่องการอาบน้ำเรื่องการแปรงฟันเรื่องการแต่งหน้าแล้วต้องล้างออกทุกเย็นอันนี้สำคัญมากๆคุณจะอึ้งมากที่จะได้ทราบว่าคือคนที่ล้างหน้าล้างเครื่องสำอางทุกเย็นน่ะก็อาจจะตกใจมากว่ามันมีคนกลุ่มนึงจริงๆในโลกนะที่บางทีกลับบ้านแล้วเขาไม่ล้างอ่ะคือเขาเหนื่อย
อืม
เขาเมาหรืออะไรแล้วเขาไม่ล้างเครื่องสำอางเอาเข้านอนแบบนั้นมันมีจริงๆเขาบอกโอเคความสะอาดเนี่ยสำคัญมากทุกชาติทุกชาติยอมรับอันที่สองความที่ผิวคุณสุขภาพดี
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนยอมรับว่าดี
อืม
ไม่ว่าคุณจะผิวสีอะไร คุณพยายามดูแลไม่ให้มันแห้งไม่ให้มันลอกไม่ให้มันผื่นอันเนี้ยทุกคนยอมรับว่าดีดีก็แบบเออจริงด้วยแล้วเขาพูดอันที่สามเรื่องที่ฉันชอบมากคือเขาบอกว่าคนที่สุขภาพจิตดีมันดูสวยอันเนี้ยทุกที่ยอมรับ
อืม
การที่คุณสดใสการที่คุณมีพลังที่บวกหรือคุณไม่ไปทำอะไรพูดอะไรแย่ๆให้คนฟังรู้สึกแย่อันเนี้ยทุกชาติยอมรับ
อืม
ก็แบบโอเคดิฉันได้คำตอบแล้วดิฉันก็ควรจะสะอาดซึ่งจริงๆมันก็คือ common sense ตรรกะทั่วไปเลยอะ
ใช่
เออนั่นแหละอันเนี้ยดิฉันว่าโอเคนะสำหรับดิฉันก็ตอบโจทย์ตัวเองไปตอนนั้นแล้วก็แบบเออถ้าขาวแล้วไม่มีใครชอบก็ช่างมันเถอะอย่างน้อยฉันไม่เหม็นอย่างน้อยฉันไม่สกปรกอะ
ค่ะ อืม นะคะ และที่สำคัญมีรอยยิ้มอยู่บนใบหน้า โอ้โฮ คนที่บางคนนะหน้าแบบ เออ เราก็ว่าปกติหน้าทั่วไป แต่พอยิ้มแล้ว เอ๊ะ ทำไมเขาดูมีเสน่ห์จังเลย ดิฉันว่าเนี่ยแหละ อะไรที่มันเป็นสากล รอยยิ้มนะคะ ความสะอาด เอ่อ กลิ่นปากไม่รุนแรงอะไรแบบเนี้ย ดิฉันว่ามัน มันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์สำหรับการที่คนเนี่ยรู้สึกดีกับเรา แต่ทีนี้คุณผู้ฟังขา เราคุยในเรื่องของตอนเนี้ยทางบริษัทเครื่องสำอางยักษ์ใหญ่เขาเริ่มที่จะตื่นตัวแล้วว่า อุ๊ย อุ๊ย เรื่องนี้ไม่ได้แล้ว เราจะต้องให้ความสำคัญ เราไม่อยากให้คนที่เขารู้สึกเซนซิทีฟหรือว่ารู้สึกด้อยมานานกับคำโฆษณาของเราเกี่ยวกับเรื่องของ อ่า ขาวต้องดีกว่า ขาวต้องชนะอะไรแบบเนี้ย เขาจะเปลี่ยนและ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง ถ้าวันนี้ได้เป็นสายหน้าไมค์โทรมาพูดคุยกับเรานะคะ จะได้รับกิฟต์เซ็ต ยู เอฟ ซี Velvet เครื่องดื่มธัญพืชน้ำนมข้าวโอ๊ตใหม่ อร่อยกลมกล่อมดื่มง่ายและดีต่อสุขภาพ โทรมาเลยค่ะ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า หนึ่ง แปด สี่ สาม
We love to share.
สวัสดีคุณต้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณต้า วันนี้เราก็คุยกันในเรื่องของรู้สึกอย่างไรกับ อ่า โฆษณาหรือผลิตภัณฑ์ที่จะเน้นให้เราเนี่ยขาวขึ้น
ค่ะ ก็จริงๆเมื่อกี้ที่ฟังอยู่ค่ะ คือนึกไปถึงตัวที่เป็นยาสีฟันดาลี่ไม่แน่ใจว่าจำได้กันหรือเปล่า
อ่า ปูเป้ก็เกริ่นไปว่าแต่ก่อนเขาชื่อดากี้ใช่ไหม แล้วตอนหลังก็มีคนท้วงติงว่าเอ๊ะดูเหยียด อืม
ค่ะ
ค่ะ
จริงเริ่มแรกเขาชื่อดากี้เนอะแล้วก็ใช้ตัวแสดงที่เป็นคนผิวดำเท่านั้น
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็แบบพอใช้ปุ๊บก็คือขาวขึ้นมาทันทีอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆแล้วอ่ะเคยทำบริษัทโฆษณาค่ะ แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้คุณหนูดีพูดเนอะว่าเอ่อก่อนที่จะโฆษณาตัวนึงจะออกมา มันมีการอนุมัติหลายทาง แต่จริงๆแล้วบางทีดิฉันรู้สึกว่าผู้บริหารระดับสูงอ่ะเขาจะเป็นแค่คนอนุมัติ แต่ว่ามันเป็นตัวของพนักงานที่ทำงานที่เป็นคนขายงานให้นายซื้อ ไม่ว่าจะเป็นไอเดียอะไรก็ตาม แล้วคือการระดมความคิดการ brainstorm ต่างๆเนี่ย บางทีอ่ะถ้าเกิดว่าตัวที่เราเขาจะเป็นแบบเหมือนกับความคิดของเขาอ่ะมองไปว่าคนดำไม่ดีหรืออะไรเงี้ยมันก็จะออกมาในรูปแบบนั้น
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้ค่ะโลกมันไปไกลแล้วเนอะแล้วก็ด้วยความที่ว่าคนผิวสีจริงๆในเมืองไทยก็มีเยอะ แล้วส่วนตัวเองของดิฉันเนี่ยเพื่อนๆดิฉันคือเป็นระดับแบบอาจารย์ในมหาวิทยาลัย และสังเกตได้หลายๆคนว่าจริงๆแล้วคนดำเนี่ยค่อนข้างจะมีความคิด
ค่ะ
creativity แล้วก็มีความที่แบบ moral อ่ะได้เยอะกว่า
ค่ะ
แล้วทีนี้ค่ะ ก็คืออย่างถ้าพูดถึงเรื่องโฆษณาเนี่ย ก็มันมีจุดขายหลายๆอย่างเนาะ
ค่ะ
จะสามารถอธิบายคนเข้าใจว่าผลิตภัณฑ์ของเขาดียังไง ไม่จำเป็นต้องเอาเรื่อง racist มาพูดกัน
อืม
ค่ะ
ค่ะ คือจริง ๆ แล้วอยากให้เน้นคำว่าใช้แล้วผิวมีสุขภาพที่ดี เต่งตึง มีน้ำมีนวล เพราะว่าโจทย์ของผู้หญิงหรือคุณผู้ชายบางคนก็คือต้องการผิวที่มีสุขภาพดี ฟื้นฟู อ่า อาจจะแบบผิวที่กร้านแดดมาดูดีขึ้น นุ่มละมุนนะคะ รอยเหี่ยวย่นหายไปอะไรแบบเนี้ย มันก็เป็นสากลมากกว่าที่จะมาชี้ว่าขาวขึ้น
ใช่
ไม่ ไม่ดำอีกแล้วอะไรแบบนี้
แล้วคนผิวดำอ่ะจริงๆแล้วว่าถ้าเกิดได้สัมผัสจริงๆอ่ะคือผิวเขานุ่มมากนะคะ
ค่ะ
แล้วแบบนุ่มลื่นคือแบบผิวสุขภาพดีอ่ะคือคนของเขาว่าดูออกอยู่แล้ว
อืม
ของเราเมื่อเราสัมผัสอ่ะโอ้โหแบบผิวเขาชุ่มชื่นแล้วแบบนุ่มมาก
ค่ะ
มันไม่ได้แบบเอ้ยแห้งกร้านนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
มันอยู่ที่วิธีการดูแลของแต่ละคนด้วย
ค่ะ นะคะ คุณหนูดีคะ
อันนี้เห็นด้วยมากๆค่ะ แล้วก็แล้วก็ตอนนั้นตอนที่มันมีประเด็นเรื่องสีผิวมีอะไรเยอะมากอ่ะเหมือนหนูดีก็ไปอ่านเยอะนะว่าแบบเออทำไมผิวขาวมันถึงแบบไหม้แดดง่ายกว่าเพราะผิวอย่างหนูดีอะค่ะ ตอนเด็กๆเราเป็นลูกครึ่งจำได้ว่าเราเล่นน้ำทะเลอะค่ะเราตอนเด็กๆไม่ค่อยทากันแดดเนาะคุณแม่ปล่อยไปเราอยู่ในน้ำทะเลหลายชั่วโมงมาก ออกมาคือหน้าลอกแล้วแสบมาก แล้วกลายเป็นตกกระตั้งแต่ตอนนั้น เราก็เลยแบบเอ๊ะแปลว่าผิวเรามันมันไม่ทนแดด แล้วเราก็ไปอ่านศึกษาเพิ่มเติมว่าอ๋อคนที่ผิวสีดำเลยเนี่ย เพราะว่าเหมือนกับว่าด้วยพันธุกรรมอะไรต่างๆทำให้เขาว่าทนแดดได้ดีกว่าสู้แดดได้ดีกว่า แล้วเราก็แบบเฮ้ยมันเป็นผิวที่แบบมันดีมากๆเลยอะไรประมาณเนี้ย แต่พอโตเป็นผู้ใหญ่เราก็จะงงเนาะว่ามันมีการเหยียดว่าดำไม่ดีหรืออะไรโหถ้าคุณดูในเชิงว่ามันมีความสู้ชีวิตมีความทนอะคือเม็ดสีนะมันมันทำให้สู้แดดจริงๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เออเนาะอันนี้อยากให้เห็นอีกหลายๆมุมแต่ว่าแต่ดีใจมากที่คุณผู้ฟังโทรมาเราก็เราก็มาแชร์ตรงนี้เนาะเพราะว่ามันมันสำคัญมากๆนะที่เราจะแบบขับเคลื่อนสังคมเราให้เดินหน้าต่อไปแบบว่าไม่ใช่สีผิวทุกสีผิวอะสามารถที่จะยืนหยัดแล้วแบบสวยงามได้คนขาวก็ไม่ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยววันนึงมันจะเทไปแล้วกลายเป็นแทนคือถ้าคุณเกิดมาขาวคุณก็รักษาผิวคุณแบบคนขาวไม่ให้มันต้องแบบกลายเป็นมะเร็งผิวหนังไปอะไรประมาณนี้ดิฉันว่าอันนั้นน่าจะเป็นประเด็นในการใช้ชีวิตมากกว่า
ค่ะ อ๋อไอ้ตรงตรงนี้ดีมากเลยค่ะจริงๆแล้วเรื่องมะเร็งผิวหนังอ่ะคนที่อเมริกาค่ะอย่างที่เขามีการเอ่อทำ research กันเนอะว่าคนที่ไปเที่ยวทะเลตอนแรกตอนแรกเขามองไปจุดที่ว่าคนที่มีผิวแทนเนี่ยเป็นคนที่มีเงิน
อืม
อย่างพวกที่อเมริกาที่แบบเออไป vacation ที่ไหนอะไรเงี้ยกลับมาผิวสีแทนบอกโอ้โห
เออ
you แบบทั้งมีเงินทั้งแบบผิวสวยทั้งอะไรเงี้ยคือเขายกย่องคนที่ผิวสีแทนสีเข้มด้วยซ้ำไป
ค่ะ
อืม
แต่เราอาจจะไม่รู้ตรงจุดนี้แล้วก็เรื่องมะเร็งผิวหนังเนี่ยก็เป็นปัญหาที่มีอยู่ในประเทศเขา
ค่ะ
ประเทศของคนที่มีผิวขาวเกินมันมีเยอะมากแล้วคือแบบเขาจะแบบเสียชีวิตด้วยโรคนี้เยอะมาก
ค่ะ
อืม
อืม
จริงจริงจริงจะบอกว่าเพื่อนหนูดีที่เป็นคนผิวขาว
แสงแดดอะจริงๆมันช่วยช่วยผิวเรามากกว่า
ค่ะนะคะ
ใช่
ค่ะ
ค่ะ แล้วรู้สึกยังไงบ้างว่า อะ จากนี้ไปคิดว่าน่าจะมีนิมิตหมายที่ดีขึ้นแล้ว เพราะว่าบริษัทเครื่องสำอางยักษ์ใหญ่เลย เขาก็ออกมาเหมือนกับ โอเค เราจะใส่ใจในเรื่องของ อ่า คำพูด หรือว่าการที่จะมานำมาใช้ในโฆษณาว่าเราจะไม่เน้นแล้วเรื่องของคำว่า whitening เนี่ย คุณผู้ฟังคุณต้ารู้สึกอย่างไร
จริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่สนับสนุน whitening เลย
ค่ะ
เพราะว่าเอ่อหลายๆตัวที่ออกมาถ้าเกิดผลิตไม่ดีจริงๆหรือว่าแบบไม่ได้ผ่านอย.ไม่ได้ผ่านอะไรพวกเนี้ย
อืม
มันจะมีพวกที่แบบขายอะไรหลายๆอย่างเนาะ
ค่ะ ใส่สารปรอทบ้าง
ใช่
อืม
คือเราไม่สามารถจะรู้ได้เลยว่าจริงๆแล้วใส่หรือไม่ใส่แล้วก็คือสำหรับตัวดิฉันเองอ่ะเป็นคนที่ผิวสีออกน้ำผึ้ง
ค่ะ
ก็จะเป็นคนที่ดำยากและก็ไม่ได้ขาว
อืม
จริงๆแล้ว happy กับตรงนี้เพราะว่าตอนที่เคยอยู่นิวยอร์ก
ค่ะ
เป็นคนจีบเยอะมากเขาบอก
อืม
คือแบบว่าผิวสีของเราเนี่ยแหละคือสีที่เขาแบบโอ้โห you ทำไมแบบมันแบบดูดีมันอะไรขนาดนี้เงี้ยแต่กับ
ค่ะ
เราเองอ่ะเรากลับไปมองว่าเราต้องขาวนะ
อืม
ง่ายๆอย่างที่ต่างชาติที่มาเมืองไทยทำไมแฟนเขาถึงมีผิวสีเข้มขึ้น
ค่ะ
นั้นน่ะเขาไปอวดคนที่บ้านได้เลยพาแฟนกลับไปหาที่บ้านแล้วแบบโอ้โหที่บ้านจะแบบชื่นชอบมากเป็นคนสุขภาพดีเป็นแม่พันธุ์ที่ดี
อืม
แต่อันนี้ยังไม่รวมถึงเรื่องอ้วนหรือผอมนะอันนี้
ค่ะ
แล้วแต่ประเทศแล้วแต่ค่านิยมของแต่ละคน
ค่ะ
เราจะวัดกันไม่ได้ว่าอ้วนหรือผอมดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ย
ค่ะ
อย่างแอฟริกาอันนี้เราทราบกันอยู่แล้ว
ค่ะ
เขาต้องการคนที่แบบเออรากฐานแข็งแรงอะไรเงี้ย
อืม
เป็นผู้หญิงที่แบบเป็นแม่ของลูกได้ดีเขาเรียกเป็นเป็น wife material อะค่ะ
ค่ะ ๆ
ค่ะตรงนั้น
อืม นะคะ วันนี้ก็ ก็ได้ประสบการณ์จากผู้ที่เคยทำเกี่ยวกับเรื่องโฆษณาด้วย เพราะฉะนั้นหวังว่าตอนนี้นะคะ นิมิตหมายที่ดี ไม่ว่าคุณจะเป็นบริษัท อ่า เอเจนซี่ยักษ์ใหญ่นะคะ หรือว่าจะเป็นผู้ที่ทำสินค้าเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามออนไลน์ อยากจะให้ใส่ใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการที่ใช้คำว่าต้องขาวแล้วมันจะดีอะไรอย่างนี้นิดนึง เพราะตอนนี้ทุกคนเนี่ยเขาเริ่มที่จะเปิดกว้างแล้วก็รู้สึกว่าค่านิยมในสมัยแบบเดิมๆเนี่ยมันไม่ใช่เสมอไปแล้ว พอกันทีกับการเหยียดนะคะ โดยเฉพาะ อ่ะ คนดังๆหลายๆคนที่มีผิวคล้ำเนี่ยก็ออกมายอมรับว่าบ้านเราเนี่ยแหละเหยียด เหยียดชั้นดีเลยในโรงเรียนนะ คุณโอปอเอ่ย อ่า น้องหลายๆคนที่มีผิว เอ่อ เป็นลูกครึ่งอย่าง อ่า ที่ออกอินเทอร์เน็ตชื่อน้องซูซี่อะไรเงี้ย ก็ ก็บอกว่าโดนล้อเป็นประจำ เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลกว่านี้ ขอบคุณมากเลยคุณต้าวันนี้ได้รับ gift set จาก ยู เอฟ ซี Velvet นะคะ เป็นเครื่องดื่มธัญพืชน้ำนมข้าวโอ๊ตใหม่ อร่อยกลมกล่อมดื่มง่ายและดีต่อสุขภาพ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวคุณต้าถือสายนะคะ คุยกับเจ้าหน้าที่ในการรับของรางวัลนะคะ สวัสดีค่ะ
We love to share.